คะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มายืน ค่ะ เรามาร่วมกันถวายเครื่องสักการะร่วมกันนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องสักการะอันประณีตเหล่านี้นะคะนี่นะคะร่วมกันนะคะเพื่อบูชาแด่พระรัตนตรัย